ได้บ่เนี่ยอะ ลำลำนี่ลำมีหลายอย่าง ลำอีหลีก็ได้ลำเล่นก็เฮ็ดเป็นเด้อเพิ่นว่าขั้นบ่ซ้อมบ่เห็นบนบ่มันคัก ขั้นบ่ยับบ่หากันละบ่เห็นบนบ่มันใดขั้นที่เสยเสยไปคือจะเห็นทำพอย่านผู้อื่นมาพวกพวกก็เลยเอื้อนให้หมู่เอาเด้อ อย่ามาทั้งหน้าห้านพี่เด้อ บ้านเฮานี่อนุรักษ์เสียงแคนอนุรักษ์เสียงล่ำนะครับเป็นแบบหมอลำกวน วันนี้เดินตามพ่วงพ่อพ่วงแม่เดินตามพ่วงอาจารย์เพิ่นจักสิได้ซ้ำใดพี่น้องสี่หมื่นแปดพันมาทำมาขัน บ่สามารถที่รู้แจ้งแท่งตลอดปานไหนสี่หมื่นแปดพันมาทำมาขันจังสี่ลูกเต่าทั้งสองทั้งสามบ่สามารถที่รู้แจ้งแท่งตลอดพี่น้องมักยังไงสั่งเอาอยู่หน้าห้านเด้ อมักเพ่งมักที่ตอกนิทาน มักไปโลกมักไปถ้ำสะดอก ฟังเถิดนะฟังฟังฟังเถิดนะ ว่าตาได้มาเจอกันฟังฟังกันฟังฟังไปหัวใจไอ้เดินเดินเดินไป อย่าลืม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 กันอย่าลืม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 กันนอนหลับยังฝัน รักกันด้วยใจ ตั้งลาบ่ลงพัดไม่ลมพัดไม่ใบลำโพงพัดชะไปเด้อแม่นหอมตุนหอมต้นละหักลงตาลงหังปัดลงล้อกักลงตีหลายเดือนปีปาดความเปลี่ยนแปลงหากเตียงตัวใดลงใจลงกลางเทียมตัวใดกะลงไหลลงลาละบังสีขอบงลงจงปาเตียงบังแต่เจียงละแรงกักลมไหลบังแต่เจียงละแรงกักลมไหลบ่ตะลงพอยิ่งหลังยิงลวงลอนพอเสียแต่บุญ พอเสียแต่บุญ ปรุณาผู้ชายไปน้ำอย่าทำมาให้พี่อย่าร่างอย่าทำมาให้พี่อย่าร่างบอกมาเธอนะก็บวนปาจาแกวางตัวรักไม่แน่นอนว่าใจก็ปวดผู้หญิงบางตัวไม่ทำจี ตัวก็ไปไป ตัวก็ไปไป หลายแนวที่เจ้ามาว่าหลายแนวที่เจ้ามาว่ามันโลก็เป็นผู้ร้องมันโลก็เป็นผู้ร้องร้องให้เป็นผู้ลำมีแฟนหรือยังน้องจ๋า มีสู้มีแฟนไปนอนในดอน มีผัวไปในนอน โอ้ สองคนบ่เอ่ย ตา
ผัวเราบ่ให้มีแฟน ผัวเราบ่ให้มีแฟนเราบ่ท่านมีแฟน
เอาเราขึ้นยกขึ้นมาสองนิ้ว มันจะไม่เราสองคนสะดอก หมอแค้นในลูกเจ้าคนหรือหมอแค้นเจ้า
ลูกสาม
เมียดิ
เมียเป็นร้อย เมียขาดอยู่คนหนึ่งเป็นร้อย
โอ้หมอนี่คือมันเหรอ มีแฟนเหลืออย่างน้องจ๋ามีแฟนเหลืออย่างน้องจ๋าแฟนน้องไม่มาแฟนไม่มีแฟนมีก็แฟนน้องก็มาแฟนมีแต่น้องก็มารักกันเถอะว่าแฟนไม่มีแฟนมาเมียก็เร็วเธอหายมา ตาลังเดือไข่เมาเหล่า ตาลังเดือไข่เมาเหล่าโดนมันเจ้าหัวมันไหลมอพ่อจะบ่เพลงมันเร็วซื้อเราจะพูดเร็วซื้อเร็วซื้อเราจะพูดเร็วซื้อเร็วซื้อแล้ว ตาหัวมามาพอจะเข้าไปหมอเมาเราพอจะเข้าไปหมอเมาเราโดนมันเจ้าผู้ใด ซื้อ เราก็เบียร์ในกินพ่อเป็นกระใสเด้อพ่อเด็กฟอนพ่อเด็กมวนนา สุดเรากินเมาเราผ้ามวน กินหลาย